สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee ครับ แล้วเราก็มาเล่นเกม The Coma Cutting Class กันนะครับ มันคือเกม เอ่อ ทุกคนอยากเห็นเล่นกันก็คือเกมที่แม่งผีหลอกเด็กหาอยู่ที่โรงเรียนนะ ผมไม่รู้แม่งเป็นอะไรแต่มันมีภาษาไทย ก็ทำให้เกมนี้เล่นแล้วกูไม่ต้องแปลครับ สบายจริงๆนะ ยองหอย ฉันชื่อยองหอย เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนเยสวา วันนี้เป็นวันสอบสุดท้ายของฉันในฐานะที่เป็นนักเรียนเกาหลี มันถือว่าเป็นวันพิพากษาเลยแหละ เลยแหละ แหละ แหละ ยองหอย ฉันต้องพยายามทำข้อสอบให้ได้ ให้ได้คะแนนดีๆ ในวันนี้แต่ไปภาคเสร็จแล้ว ฉันจะเป็นอิสระ พักผ่อนหย่อนใจ ชักว่าวตามอัธยาศัย ตอนนี้ก็เลยต้องอ่านหนังสือโตลุงชักว่าวไปก่อน โอเค ฉันเผลอหลับไปขณะกำลังติวหนังสือ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเผลอชักว่าวไปเมื่อไหร่ ทุกวันมันค่อนข้างจะเงียน แล้วก็เลือนลาง แต่ฉันยังรู้สึกว่าขนนี่เต็มหมอนกูไปหมดเลย แล้วฉันสิ่งที่ฉันก็พบเจอเหี้ยแปลอ่านมั่วหมดเลย <laughs> ฝันร้ายความฝันเมื่อคืนมันแปลกมาก ฝันว่าถูกดูดเจียว เหมือนฉันถูกขังอยู่ในโลกที่หลอมละลายเข้ากับตัวของฉันนั่นไงเหี้ยดูดเจียวป่ะแล้วหลอมละลายน่ะ ความน่ากลัวเริ่มมาแล้ว ยองหอย ยองหอยจะบอกว่าฉันหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นระหว่างที่สอบปลายภาคไวโหดนั่นเอง ตื่นแล้วแปดโมงเช้า แปด เอ เอ็ม ไอ้เหี้ยไหนกาพ่องเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> เหี้ยกันไหนในขออะไรมั่งวะเนี่ย เข็มอะไรกูไม่รู้ไม่รู้เลยเนี่ย เข็มสั้นเข็ม ไม่เข้าใจเข็มว่ะ เข็มนาฬิกามันแปลกๆนะดูดิ แต่ช่างเถอะ แต่ไม่ควรมาสนเรื่องพัก เรื่องพักนั้นในตอนนี้ อืม อย่างเงี้ย ปัญหาคือว่ากูตื่นสาย ทำไมฉันไม่ยินเสียงนาฬิกาปลุกนะ นั่นน่ะสิ ไม่กูไม่ได้ยิน กูก็ไม่ยินเหมือนกัน กูไม่ตื่นเพราะมึง ไม่อยากเชื่อเลยว่ากูชักว่าว โอเค กดตัว A เพื่อที่จะยิงน้ำใส่ กดตัว D เพื่อจะเอากระดาษมาเช็ด กดตัวชิปชักเร็วกว่าเดิม โอเค ฉันต้องรีบไปแล้ว อือฮึฉันควรที่จะเข้าห้องก่อน เวลาจะสอบ เวลาสอบจะเริ่มขึ้น วิธีเล่น ตรวจสอบเป้าของคุณ โดยการกด V ไหนเป้าอ่ะ ไหนวะ กูไม่เห็นเปิดเกงในที่ไอ้ดูรูดซิปลงเลย ตรวจเป้า กด V เนี่ยไง ตายแล้วทำไมฉันไม่ยินเสียงในกระปุก มึงพูดไปแล้วจัด นั่นคือสาวคนแรกที่เราเย็ดใช่ไหมแชท ว้าวนั่นใครอ่ะโอ้แม่เย็ด เธอกำลังมองเราอยู่เอาล่ะ ทำควยโตเข้าไว้ยอนโฮยอนหอย ยอนควยโต ตรวจสอบสิ่งต่างๆหรือพูดคุยกับคน โดยการกด E ที่บริเวณเป้าโอเค กด E บริเวณเป้า คุยกับคน The fuck แชทถ้ามึง spoil เรื่องนี้นะแชทกูจะปิดแชททันทีโอเคปะเพราะนั้นกูเล่นเกมนี้มึงอย่า spoil Yes on นี่คือผู้หญิงที่ชื่อ Yes on ใช่ไหม อ่านผิดปะวะ Yes on Yes on จุดจุดจุด สาวเราชอบแตกใส่รูปเขา เฮ้เออป้ายชื่อเจ๋งดีนะ Yes on หืมชื่อน่าเย็ดดีนะผมมึงเย็ดยันชื่อเหรอ จะบอกน่ารักอ่ะมัน softcore ไปต้อง hardcore บอกว่า น่าเย็ด Yes on ก็จุดจุดจุดครับมึงมีเหี้ยอย่าพูดเหรอ ไม่ใช่ชุดโรงเรียนเรานี่นา เธอมาจากโรงเรียนอื่นงั้นเหรอ มึงควรจะถามปะล่ะ <laughs> เธอมาสายนะ Yes on บอก อะไรนะกูหูหนวก เธอมาสายวิ่งไปซะไม่งั้นเธอจะ มีปัญหาด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเวลาถมเถมีสาวเนี่ยกูมีอาถมเถครับ เย็ดตรงนี้ก็ได้เลยกูสอบผ่านแน่ๆยังไงก็ตามฉันชื่อยอน หอย ยอนหอยอืมไม่น่าสนใจเลย ถ้ายอนควยกูสนใจ บ้าจริงใจเย็นไว้สิยอนหอย ป้ายชื่อเจ๋งดีนะงั้นเหรอฉันคิดว่าอะไรอยู่กันเนี่ย แต่ถึงอย่างนั้นเถอะ ยายนี่เย็นชาเป็นบ้าเลยอืมหอยเย็น อ๋อมันอ่านว่า yes อ๋อเฮียกูอ่าน yes on โอเค แล้ว yes on ก็ชื่อดีนะผู้หญิงอะ yes on เนื้อหาบนกระดาน เรียนผู้พักอาศัยในละแวกใกล้ๆโปรดเงี่ยนโรงเรียนมัธยม เฮ เตฮาวา ไอ้เหี้ยอ่านยากว่ะ <laughs> จะมีการสอบปลายภาคอาทิตย์นี้พวกเราขอความร่วมมือให้คุณงดใช้เสียงในเวลาชักว่าวเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนในการสอบโอเคมีอีกเหรอ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างสูงผู้อำนวยการหีโอเค อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะใครชักว่าวในห้องข้อสอบแล้วแบบว่าชักเกินไปตรงต้องจนต้องมีรถพยาบาลมารับเลยเหรอ โยเซโฮ นี่คือเซโฮเนี่ย รถพยาบาลที่รถพยาบาลนี้มาทำอะไรงั้นเหรอ แล้วคนที่อยู่บนรถพยาบาลนั่นเป็นใครกันนะ ชายคนนี้ชื่อว่าเซโฮเป็นเพื่อนร่องของห้องของฉันเขาเรียนดีติดสาม ติดสามอันดับแรกของห้อง อันดับเอออันดับแรกคือ F ใช่ไหม อันดับแรก ถุย <laughs> โชคร้ายที่พวกเรามักจะโดนแกล้งเพราะมีนิสัยเป็นเด็กเรียนอือฮึกีกปะละมึง อ๋อเพื่อนเอ้ย แทนฮุนจากห้องหนึ่งบีพยายามที่จะฆ่าตัวตายเมื่อคืนนี้ทำไมอะ อะไรนะมันน่ากลัวมากเลย ว่าแต่การสอบเริ่มเริ่มขึ้นหรือยังอ่ะกูยังไม่ได้อ่านหนังสือใช่ไหมมึงจะชักเป้าจะบ้าเหรอนายยังจะถามเรื่องเวลาสอบอีกเหรอเนี่ยพวกอาจารย์กำลังตกใจอยู่ แล้วผู้อำนวยการก็เรียกพวกเขา ทั้งหมดไปรวมตัวกันที่ห้องพักครูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วผู้อำนวยการแม่งนัดไปเย็ดแน่ๆเลย หมอยองกิว มะยอง มะยองกิว ไม่กูอ่านเป็นมะม่วงเอ้ยมะยองไอ้เหี้ยมะยองเหรอเนี่ยนี่มะยงมะยอมะยองอะกิว ไอ้เหี้ยมะ มะยะอะงะกิวเหี้ยอะไร <laughs> ชอบแกล้ง แทหุ่นเสมอเลยนายคิดว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่าเจ้าบ้านั่นมักจะแกล้งอะไรเลยเถิดเสมอนะไอ้เหี้ยอ่านชื่อยากจริงเลย ก็อาจจะได้เนี่ย มันคงจะสงบสุขน่าดูเลยนะถ้าไม่มี มะยะอะงะกิวอยู่ เฮ ฉันคิดว่าเจ้าหน้าที่รปภกำลังจะประกาศอะไรบางอย่าง โปรดทราบในเวลานี้การสอบปลายภาคกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วกรุณากลับไปประจำที่ที่ห้องสอบด้วย โอ้ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ยังให้พวกเราสอบอยู่ดีในขณะที่มีใครบางคนพยายามเย็ดตัวเองเนี่ยนะ รู้สึกไม่ถูกต้องยังไงก็ไม่รู้แฮะมึงไม่อ่านหนังสือไงสัตว์ ไปกันเถอะเพื่อนนายนายก็รู้นี่ว่ายังไงเราก็ต้องสอบอยู่ดีนั่นแหละถึงจะมีใครตายก็ตามอุ๊ยโทษที หลุดปากไป มายังพันเต <laughs> มายองพันเต <laughs> ฉันคิดว่าฉันไปเตรียมตัวสอบที่ห้องของฉันเลยดีกว่าเออไป อือฮึ นะเฮ้ยเอาช็อกไว้งี้เหมือนเหมือนเหมือนควยเคลื่อนที่ไงไม่รู้อ่ะ <laughs> ช็อกเป็นควย <laughs> <laughs> พวกเรามีเวลาไม่มากนะรีบไปกันเถอะ โอเครถพยาบาลขับออกไป อือฮึ เออน้องสาวจ้ะ เล่นกับพี่ไหมจ๊ะตรงนี้จ้ะเนี่ยตรงนี้เลยจ้ะเนี่ยควยพี่อย่างนี้จ้ะเอาไหมจ๊ะน้องแว่นจ้ะ หรือว่าจะเอาเจ้ากับผมครับเนี่ยควยควยผมโดยครับเนี่ยเอาไหมครับเนี่ยโดตูดพี่นะครับเนี่ยเอาไหมเนี่ยเนี่ยตูดผู้ชายเอาไหมเอาไหม <laughs> คุยกับมันนี่มีอะไร อาจจะเพราะว่าเขาเครียดมากเกินไปก็ได้แม้วันสอบวันสุดท้ายก็เถอะ นายเห็นหน้าเขาหรือเปล่าท่าทางจะเจ็บปวดหน้าดูเลย เจ็บอะไร เจ็บกระดอเลยกดเข้าไปกดกด E เหรอ อืมอะไรเนี่ยยองโฮ นี่เป็นจี้หอย นี่เป็นจี้หอยคอจี้ห้อยคอที่ตกอยู่บนพื้นประตูทางเข้าโรงเรียน ของอาจารย์ ของอาจารย์ทรง ทรงนี่นา นั่นชื่ออาจารย์ใช่ป่ะอาจารย์ทรงนี่นานั่นชื่อเขาใช่ป่ะชัด เดี๋ยวกูอ่านผิดว่ะอ่ะ ช่างแม่งเลย <laughs> ฉันจำไม่ได้ฉันมั่นใจว่าเธอต้องประหลาดใจแน่ๆว่าฉันเจอมัน มึงจะ เรียกค่าไถ่ใช่ป่ะถ้าอาจารย์ไม่เย็ดผมกูจะไม่คืนให้ ฉันจะเอาเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วกันฉันจะได้ไม่ทำหายโอ้ยกระเป๋าฉันรกจังเลย วิธีใช้งานกระเป๋าของคุณแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งสำหรับใส่ควยอีกฝั่งหนึ่งสำหรับใส่ผ้าอนามัยและอีกฝั่งหนึ่งสำหรับใส่สิ่งของที่สำคัญอย่างเช่นจี้หอยคอนี้โอเค ตรวจสอบของในกระเป๋าโดยการกด B และกดแท็บ เพื่อสลับไปดูเป้าอีกฝั่งหนึ่ง กูมีสองควยเหรอวะ กดแท็บ เอ้าไอ้เหี้ย ยังไม่กดเหี้ยเลยโอ้มาถึงก็เจอตูดเจอเจอนม เดินทางเต็มไปด้วยคนที่ดูพูดคุยเหตุการณ์ที่ผ่านมา กูว่านะกูว่ากูกูกูไม่เล่นเกมกูเหมือนกูมาอ่านหนังสือแล้วกูก็เล่นเป็นชั่วโมงว่ะ <laughs> ห้องเรียนของฉันคือห้องหนึ่ง E อยู่ที่ชั้นสองต้องรีบแล้วแหละ โอเค การเปิดประตูหรือขึ้นลงบันได ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นลงบันไดกด E เช่น เดียวกับการตรวจสอบหรือคุยกับตัวละครต่างๆโอเค ไหนว่าเปิดกระเป๋า โอ้โหเสียงเสียงรูดแม่งแบบอื้อหือ อ๋ออาจารย์ทรงโอเคมันชื่ออาจารย์ทรงไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันชื่อว่าอาจารย์ทรงนี่นะกูนี่งงเลย <laughs> โอเคนี่สร้อยอาจารย์เอามาทำอะไร ทิ้งของใช้งานมันบอกมันดูอีกด้านหนึ่งใช่ป่ะกดแท็บสลับกระเป๋าอ๋อ อันนึงใช้ของสำคัญอีกอันนึงใช้ของจังใช่ไหมที่เก็บ เหมือนพวก quest ไม่รู้เลย เออ อุ๊บ ยี่นักเลงแน่เลย มายะอางะกิวโอเคโย ชิบหาย นั่นมายะอางะกิว มายะอางะกิวบอกว่าหูหนวกหรือไงเจ้าหนุ่มมานี่สิเอาแล้วมึงโดนยัดตูดแน่ มายะมายะอางะกิวเออเฮ เออเฮ ต่อยแม่งไอสัตว์ ไม่ต้องหัวตายเนี่ยไม่มี นายเป็นยังไงบ้าง เตรียมตัวสอบหรือยัง มายะอางะกิวจากห้องหนึ่งบีเป็นอันธพาลหัวโจกของ เซฮวาเลยล่ะฉันเกลียดเจ้าหมอเจ้ามัดหมอนี่เหรอ นี่แกคิดจะหาเรื่องฉันหรือไง ฮะ ไหนที่ไหนฉันก็แค่ หุบปากแล้วฟังฉันนะ ฉันว่ามันเป็นความคิดที่น่าที่น่าอดอะไรวะ อดซู อดซูคืออะไรวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจว่ะน่าอดซูมากๆถ้าไม่มีใครมาหาว่าฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ แกหุ่นเพื่อนรักของฉันเป็นแบบนี้ดังนั้นแกอย่าพูดอะไรดีกว่า What the fuck ทำไมฉัน ต้องพูดแบบนั้นล่ะมายะอังกิว แกจะหาเรื่องฉันเหรอเจ้าหนุ่มอย่าแกล้งทำเป็นลืมนะว่านายเคยฟ้องอาจารย์ทรง แล้วทำให้ฉันติดทันบนไปเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะตั้งเดือนหนึ่งหนึ่งเดือน ฉันพลาดวิชาเรียนที่สำคัญไปเพราะแกถ้าฉันสอบตก ก็หนักก็อนาคตฉันจะเป็นยังไงล่ะแกโดนแน่ๆโดนเย็ดแน่มึง เพื่อนฉันจะไม่พูดอะไรฉันสาบานได้อีกเรื่องหนึ่งอะไร ออกไปห่างจากเด็กของฉันนะถ้าเกิดว่ามีใครหรือว่าเด็กของฉันไปไหนมาไหนกับคนงี่เง่าแบบแกสถานะทางสังคมของพวกเขาจะแย่นะเด็กของฉันอยู่ อยู่ ถา นัน ดอนสูงมันคือเหี้ยอะไรวะคำเนี้ยฐานันดรสูง ไม่รู้จักคำเนี้ย เหมือนกับฉันนะ เขากำลังพูดถึงเพื่อนสนิทของฉันมินอาจากห้องหนึ่งสี่ พวกเราเป็นเพื่อนบ้านกันก็เลยรู้จักกันตั้งแต่สมัยประถมแล้วโชคร้ายที่ที่ที่เจ้าโรคจิตนี่ดันชอบเธอซะได้ เจ้าเข้าใจใช่ไหมเอาล่ะตอนนี้ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ ฉันอยากเย็ด โอเคขอให้โชคดีกับการเย็ดนะ บาย คุยกับพวกนี้ได้ไหมเนี่ย วรรณกรรมเกาหลีเป็นวิชาโปรดของฉันเลย โอเค ถึงเทอมที่แล้วจะสอบตกก็เถอะแต่ก็ยังชอบวิชานี้อยู่ดี เพราะยังไงก็ผ่านบทบทกวี ยุคคลาสสิกมาแล้วนี่นา ไม่แคร์ ผ่านตรงนี้ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยนี่กันอ่ะคุย ขึ้นข้างบนจบ เย้ เย้ เก็บหนังสือได้ไหมเนี่ย พี่ชายครับ เย็ดตูดไหมครับ อี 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 โอเค วันนี้เป็นวันที่สดใสมากเลยท้องฟ้าที่ไร้เมฆกับแสงแดดที่สาดส่องบรรยากาศมันช่างสวยงามเหลือเกิน เหมาะกับการเย็ดไปเลย เอ่อนายอ่านหนังสือจนเป็นบ้าไปแล้วเหรอ อย่าขัดอารมณ์นั้นสิไอ้บ้า โอเค ไปละ นี่นั่นนั่นอะไรวะเนี่ยกระดานที่อะไร ตารางสอบวันนี้คณิตศาสตร์ โอ้โห ขี้ขี้ กูไม่อ่านได้ไหมเนี่ย เข้าห้องสอบวันหนึ่ง อี ใช่ไหม หนึ่ง อี ครับหนึ่ง อี หนึ่ง อี เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ใช่ปะวะ หนึ่ง ดี หนึ่งอะไรวะคุยอย่างนี้ดิเย็ดได้ปะ ใครจะทนสอบต่อไปได้เมื่อในมีมีใครบางคนฆ่าตัวตายในโรงเรียนนี่มึงบ้าไปแล้ว อะไรไม่ได้หมาย อะไรไม่ได้หมาย ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ได้อ่านหนังสือมานะเว้ย ตอแหลอีดอก ดุนนะดุนดุนยันหน้า โอ้ยโอ้ย ห้องกูห้องไหนวะ ห้องนี้หรือเปล่า นี่ไม่ใช่ห้องฉันต้องรีบไปโต๊ะแล้วก็เตรียมตัวต่อ โอเค หลีกทางไปสัตว์ ยองโฮ ยองหอย ถอยออกไปนะ พวกเรากำลังสืบสวนพื้นที่นี้อยู่ เอ้า พวกนายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ย ไอ้ฉันเข้าไปเนี่ยฉันก็สายแล้วกูชักว่าวเนี่ย จ๋าเหรอ มองรอบๆสิ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้ทั่วทั้งโรงเรียน โกลาหลไปหมดแล้ว จากที่พวกเรากำลังตรวจสอบ พวกเราเชื่อว่าประตูนี้เชื่อมโยงกับคดีด้วยเหตุผลบางอย่าง แน่นอน พวกเราไม่ต้อง พวกเราไม่ต้อง ไม่ พวกเราไม่ต้อง พวกเราไม่ต้องให้นาย พวกเราไม่ต้องการให้นายทำลายที่เกิดเหตุนะ ใช้ประตูหน้าซะ คือประตูนี้มันเชื่อมกับคดีใช่ปะกูว่ามันเชื่อมอีกห้องนึงไม่ใช่เหรอประตูอะ The fuck เออเอางั้นก็ได้ โอเค กูไปเข้าประตู เข้าประตูหลังไม่ได้ เข้าประตูหน้าครับ เพราะว่าเข้าประตูหลังกูไม่เหมาะ หนึ่ง E เย่ อาจารย์ทรง เนี่ยแหละมึงที่กูบอกอ่ะมึงไม่เย็ดถ้ามึงเย็ดกูจะเอาคืนเอาสร้อยให้มึงคืน ดุนไหมครับ อาจารย์ทรง ดุนไหมครับอาจารย์ อาจารย์ชอบดุนหรือเปล่า ชอบดุนแล้วบอกผมดุนผมอย่างนี้ ว่าไงครับอาจารย์ คุยกับมันดิ อรุณเออสวัสดีครับอาจารย์ทรง ผู้หญิงคนนี้ว่าอาจารย์ชง เป็นนักชงกาแฟ เป็นอาจารย์ประจำชั้นของฉันเอง ทุกคนในโรงเรียน เตฮวาคิดว่าเธอเป็นไอดอลเกาหลี ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ ฉันก็เห็นด้วยเหมือนกัน ฉันก็เป็นแฟนคลับตัวยงของเธอเลยแหละกูรู้ครับมึงชักว่าวใส่อาจารย์ อาจารย์มักจะให้กำลังใจฉันเสมอแน่อาจารย์เย็ดเด็กก็ไม่บอก เธอสบายดีหรือเปล่าดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย จริงเหรอครับผมว่าผมก็สบายดีนะเมื่อคืนผมเพิ่งชักเอาแมปแมปเลย อาจจะเป็นเพราะว่าผมตกใจเกี่ยวกับเรื่อง ของแทฮุนก็ได้นะอยู่ก็ได้นะครับ เข้าใจแล้วนายอายเอ้ย น่าอายมากเลยนะเนี่ยฉันได้ยินมาว่าแทหุนเครียดเรื่องสอบน่ะเขาเลยรับไม่ไหวทำให้เกิดเรื่องร้ายๆที่ว่านั้นแต่เกรดไม่ใช่ทุกอย่างนะหรือเปล่า บอกเรื่องมายะองกิว ไม่บอกอะไร เราจะเป็นผู้เราจะเป็นคนฟ้องหรือจะเป็นอะไรดีครับ ฟ้องเลยรอเฮียอะไรอ่ะ มันจะมาทืบดูวะ มันเอาดุนแทงกู ไม่บอกดีกว่า ไม่บอกดีกว่า การเป็นเด็กนี่มันยากจังเลยแรงกดดันมันสูงใช่ครับดันเต็มหน้ากูเลยเนี่ยหน้าอกอาจารย์เนี่ย มันมั่นใจเข้าไว้เด็กน้อยพยายามให้เต็มที่นะและเธอจะได้รับรางวัลตอบแทนที่คุ้มค่าอู้ อาจารย์จะเย็ดกู กูสัญญาว่ามันจะไม่เครียดไปตลอดชีวิตหรอกนะ โอเคอาจารย์ อาจารย์ตกลงกันนะว่าจะเย็ดผม ยังไงก็ตามพวกเราต้องคุยกันนะเกรดของเธอแหมกูว่าไม่ใช่เกรดแน่นอนไม่ใช่เกรดแน่นอนแต่ตอแหลอาจารย์รู้ว่าจะทำอะไรกูโดยเฉพาะวิชาหลักนะไม่เข้าใจว่าทำไมจูไม่ทำไมจูจูเกรดถึงร่วงลงมาขนาดนี้ได้ พอจะมีเวลามาคุยกันหลังสอบไหม เอ้าจริงเหรออาจารย์ อ่ะครับได้ครับเออทำไมเหรอครับ ไม่ต้องรู้สึกกังวลขนาดนั้นหรอกยองหอยไปรอที่โต๊ะของครูหลังสอบเสร็จนะ แล้วพวกเราจะคุยกันเรื่องเกรดของเธอ ครูมั่นใจว่ามันจะ มั่นใจว่าจะหาวิธีทำให้เกรดของเธอดีขึ้นในเทอมนี้ได้แน่นอนโอเคไหม โอเคไหม หวานหมูฉันได้ยินไม่ใช่ผิดใช่ไหมอาจารย์ต้องการเจอฉัน หลังเลิกเรียนคนเดียวด้วยเหรอเหมือนเด็กเลยอยากมันคงเป็นเรื่องที่แย่ มากที่ต้องมาอธิบายถ้าทำไมถึงเกรดตกนะแต่ ถึงอย่างนั้นก็เถอะแค่อาจารย์ชงกับฉันใช่ไหมสองต่อสองวันนี้เย็ดแน่ ได้ครับโอเค ไว้เจอกันหลังสอบนะครับ โอ้ดูเวลาสิไว้พวกเราค่อยคุยกันหลังสอบเนี่ย เข้าไปข้างในได้แล้วทุกคนรออยู่นะ ครับผมเดี๋ยวผมตามไปครับ อ่ะบ้าจริง ฉันลืม ฉันลืมคืนจี้หอยคอให้อาจารย์ ไว้ค่อยบอกแล้วกันว่า ว่าตอนนั้นอาจารย์ยุ่งอยู่ก็เลยไม่ได้ให้ไว้ตอนเดทกันค่อยคืนแล้วกันแม่ไอสัตว์ ป่ะ เฮียกว่าจะอ่านจบแต่ละดาดาล็อกนะเฮียโคตรนานเลยเนี่ย ไปนั่งที่แล้ว ไม่นั่นมันหลับมันอะ เฮ้น้องสาวแตกใส่หน้า แตกใส่หน้าแตกใส่หน้า โอเคนั่งนะนั่งนั่งโอเคฟินนะโอเคนั่ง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 โอเคนั่งนั่งลง อาจารย์ชง เอาเลยนักเรียนทุกคนเตรียมตัวกันพร้อมแล้วใช่ไหมวันนี้เป็นวันสอบสุดท้ายแล้วนะขอให้ทุกคนโชคดี โอ้ไม่ถึงเวลาแล้วโอ้ไม่ถึงเวลาแล้ว งั้นเหรอฉัน จำสิ่งที่ฉันอ่านเมื่อวานไม่ได้เลยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วจำไม่ได้ไงในสมองมีแต่อาจารย์ชงเย็ดแน่นอนเย็ดแน่นอน ดูกระดาษสอบนี่สิเหมือนสิ่งที่ฉันอ่านกับ กับที่สอบมันคนละเรื่องกันเลยนะฉันจำอะไรพวกนี้ฉันจำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย ทำไมทำไมถึงรู้สึกง่วงขนาดนี้เนี่ย ได้น่ะดิ การอ่านหนังสือโต้รุ่งไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะเนี่ย ฉันต้องตื่นฉันต้องแก้โจทย์แก้โจทย์แก้โจทย์แก้ หลับ หลับฝันว่าโดนอาจารย์ทรงเย็ด ต้องตั้งใจอ่านโจะโจะ จุดจุดจุด เออ มันเป็นที่อะไร นี่ครูฝันใช่ไหมครับ หรือว่าครูโดนทิ้ง ชิบหาย ทิศตะวันตก ยองหอย ไวหดสิมึงกลัวแล้ว อะไรเนี่ย นี่ฉันเผลอหลับไปขนาดขนาดนี้เนี่ย ทุกคนไปกันหมด ไปไหนกันหมด นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย กี่ยามแล้ว มืดแล้วงั้นเหรอ ไอ้เหี้ยไม่น่าถามไอ้ควายมึงดูดิ ทำไมไม่มีใครปลุกฉันเลยล่ะ จะปล่อยให้ฉันหลับไปทั้งๆที่ยังสอบอยู่นี่นะ นี่มันไม่อยากจะเชื่อเลย ให้ตายสิ นี่มันเงียบมากๆเลยนะฉันพลาดนัดสำคัญของอาจารย์ส่งด้วยสิ ฉันเป็นอะไรเอาไปอะไรเงี้ยผู้ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย เออใช่เกือบลืมไปว่า เก็บไฟฉายไว้ใต้โต๊ะพอดีเลย มีกระดาษโน้ตแปลกๆอยู่บนโต๊ะของฉันด้วยสำหรับฉันงั้นหรือกดตัว F เพื่อเปิดไฟฉาย กด N เพื่ออ่านบันทึกที่คุณเจอ คุณสามารถ ทำคุณสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อ คุณไม่ได้กำลังคุยกับใครหรือตรวจสอบสิ่งของใดๆ มันมีเลือดวะ ผมว่าเราพอก่อนนะสำหรับเกม Coma Cutting Class ในครั้งนี้ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยครับ ผมชื่อ Nopee เราจะมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า เพียว